คำถามมันก็ต้องมาแหละ คือด้วยความที่ว่ามันสิบวันแล้วเนาะ เราก็ต้องเอ๊ะทำไมเขาถึงต้านเราได้มากขนาดนี้แม้ว่าเขาจะมีการเตรียมมาก่อน แต่ถ้าให้เราเปรียบเทียบกันประเทศไทยกับกัมพูชา ขีดความสามารถทางทหารของเราอะไม่ว่าจะด้วยอาวุธด้วยทหาร คือมันมากกว่าเขาอยู่แล้ว มันมีหรือเปล่าที่มันมีการส่งท่อน้ำเลี้ยง ไปบำรุงการส่งยุทโธปกรณ์หรืออะไรต่างๆนานา ไปทำให้เขามีกำลังได้ต้านเราได้นานขนาดนี้คะ
อันนั้นคือสิ่งที่เราเราเข้าใจ <coughs> หรือที่เราคิด
ค่ะ
ว่าเราเหนือกว่าเขา
อืม
แต่ผมนิด คิดอย่างนี้ดีกว่า
ค่ะ
ถ้าเขาไม่คิดว่าเขารับมือเราไหวเขาจะเขาจะก่อศึกไป
อืมเพราะเขาเริ่มก่อน
แสดงว่าเขาต้องคิดแล้วว่าเขาประเมินแล้วว่า เขาสู้ได้
อืมค่ะ
ไม่งั้นเขาไม่สู้หรอก
อืม
ปัญหาเรื่องนี้ผมจะเรียนให้ฟังว่า มันไม่ได้เพิ่งเกิดวันนี้
ค่ะ
นะครับ มันเกิดมานานแล้วเพียงแต่ว่า หน่วยงานที่รับผิดชอบ จะเป็นฝ่ายการเมืองหรือฝ่ายราชการก็แล้วแต่ไม่เคยให้ความสนใจและให้ความสำคัญสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชามาก่อนเลย ความจริงการเกิดข้อขัดแย้งลักษณะเช่นนี้ มีมาไม่ต่ำกว่า ห้าสิบปีนะมั้งตั้งแต่ สองพันห้าร้อยห้า ที่ ศาลโลกตัดสินให้ปราสาทพระวิหารเป็นของเขาอะ
ค่ะ
หลังจากนั้นก็เริ่มมีปัญหากันมาเรื่อยๆ จนกระทั่งมาเกิดกรณีที่เขาก็เว้นวรรคไปแต่เขาไม่หยุดเรื่องเราก็คือเรื่องที่เขาเกิดปัญหาภายในประเทศ
อืม
มีเขมรสามฝ่าย
ค่ะ
นะครับ มีการรบปะทะกันสุดท้ายก็ขึ้นมาต่อสู้บนบริเวณปราสาทพระวิหาร
ค่ะ
เราก็ไม่อยากยุ่งเกี่ยวกับเขา ทั้งๆที่เรารักษาพื้นที่ตรงนั้นอยู่นะก็ถอยร่นลงมา
ค่ะ
แต่ไม่เคยกลับขึ้นไป แล้วเขาก็ยึดครองมาตั้งแต่นั้น
ค่ะ
ในพื้นที่อื่นก็เช่นเดียวกันครับ ของเราเนี่ยเป็นระบบราชการหกสิบเกษียณ แต่ของเขาเนี่ยไม่ว่าใครจะมาเป็นรัฐบาลไม่ว่าใครจะเป็นผู้บัญชาการก็แล้วแต่เป้าหมายเขาสืบต่อเนื่องมาว่าเขาจะต้องเอา แผ่นดินไทยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เป็นของเขา
อืม
เพราะฉะนั้นทั้งหมดเนี่ย มันไม่ใช่เพิ่งเกิด
ค่ะ
ในด้านของเขา เขาเตรียมการมานานแล้ว
อืม
แล้วเมื่อเขารู้ว่าวันหนึ่งเขาต้องปะทะกับเรา เขาก็ต้องสะสมกำลังอาวุธ
ค่ะ
เมื่อกี้คุณขวัญบอกว่าโอ้โหทำไมอาวุธเขาเยอะแยะไปหมด
อืมนั่นสิคะ
ก็เศรษฐกิจเขาก็สู้เราไม่ได้
ใช่ค่ะ
ถูกไหม
ค่ะ
จำนวน จี ดี พี ปริมาณวัด จี ดี พี หรือทั้งแง่การลงทุนการค้าสู้เราไม่ได้สักอย่าง
ค่ะ
แต่ทำไมแทนที่เขาจะเอาเงิน ไปดูแลเรื่องสังคมเขาดูแลประชาชนเขาเขาเอาเงินจำนวนมากมาทุ่มเทเตรียมอาวุธ
อืมใช้กับกำลังทหารทั้งนั้น
มีความจำเป็นอะไรครับใครจะไปทำร้ายเขา ยุทธศาสตร์ทหารในภูมิภาคอาเซียนเนี่ยคือไม่มีใครทำร้ายใคร
ค่ะ
ไม่มียุทธศาสตร์ว่าเตรียมไปบุกรุกโจมตีใคร เพราะฉะนั้นไม่มีความจำเป็นที่ประเทศไหนต้องสะสมกำลังอาวุธ
อืมค่ะ
เช่นเดียวกับประเทศไทย เราก็ไม่เคยคิดจะสะสมกำลังอาวุธเพียงแต่ว่ามีเพียงพอสำหรับป้องกันตัว
ค่ะ
เราไม่ได้เตรียมอาวุธยุทโธภัณฑ์ให้เพียงพอสำหรับการลุกลาน
ค่ะ
ตรงกันข้ามกับเขาไง
อืม
นี่คือจุดเริ่มต้น และเราเองก็ไม่เคยว่าคิดว่า วันหนึ่งถ้าเกิดสถานการณ์แบบนี้ขึ้น อาวุธยุทโธปกรณ์มันไม่ใช่อยู่บนห้างอยู่ในบนชั้นที่กดปุ่มซื้อได้เลย ทุกอย่างมันต้องสั่งล่วงหน้า
ค่ะ
มันต้องมีการเตรียมการล่วงหน้า ผมก็แปลกใจนะ เนี่ยเมื่อกี้ก็บอกระดมยิงจรวด สมัยก่อนนะมันไม่มีจรวด มันเป็นแต่ปืนใหญ่
ค่ะ
นะโดยเฉพาะยุคสงครามโลกครั้งที่สอง ก็ปืนใหญ่ หลังจากสงครามโลกครั้งที่สองก็สงครามเกาหลี ก็เป็นปืนใหญ่
ค่ะ
พอมาสงครามถัดมาที่ระดับโลกระดับภูมิภาคขึ้นมาหน่อยก็สงครามเวียดนาม
ค่ะ
ก็ปืนใหญ่เพราะว่า เราอาวุธยุทโธปกรณ์ทางด้าน จรวดหรืออะไรพวกนี้มันยังมาไม่ถึง หลังจากนั้นก็เว้นว่างไปพัฒนาการด้านอาวุธก็มีมาเรื่อยๆจนวันนี้ เป็นเรื่องของจรวด เขายิงจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด
ไม่หมดสักทีด้วยนะคะใช่ค่ะ
ไม่หมดสักที แต่เรามีจรวดยิงเขาไหม
อืม
เรายังยิงปืนใหญ่อยู่เลย
อืม
โชคดีที่ยิงแม่น
ค่ะ
เรายิงได้ทีละเรายิงกดตุ้มไปหนึ่งลูก เขากดทีเดียวมากี่ลูก
อืม
ทำไมเราไม่เตรียมเรื่องแบบนี้ให้กองทัพ
อืม
เขาเป็นประเทศ เล็กสู้เราไม่ได้
ค่ะ
ทุกอย่างแต่ทำไมเขามีอาวุธทันสมัยมากกว่าเรา
อืม
เพราะเขาเตรียมการไง
ค่ะ
เห็นไหม
ค่ะ
เขาเตรียมการ ทั้งหมดเนี่ยถ้าเรายังไม่เรียนรู้ เรายังไม่สนับสนุนกองทัพ ยังมานั่งถามว่าทหารมีไว้ทำไม
อืม
จะจัดงบประมาณให้กองทัพเพื่ออะไร
ค่ะ
วันนี้ได้คำตอบยัง
อืมค่ะ
เขายิงจรวดเรายิงปืนใหญ่ นี่แหละครับ คือผลพวงของการที่ไม่ได้รู้จักตระหนักถึงสิ่งเหล่านี้